แล้วมันจะบ่เป็นคือเลขคำนวณไว้ ก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นคนละอย่าง มันจะเป็นคนละอย่างกันเลยกับเลขคำนวณออกมา
มันบ่ใกล้เคียงกันบ่
บ่
โอ้
ใกล้เลย
เอาแปลว่างวดนี้นี่เลขคำนวณก็เฮ็ดแล้วเนาะ
เฮ็ดแล้ว
เลขฝันก็ฝันบัดนี้
ฝันเมื่อคืนนี่แหละ
โอ้ฝันสิตีเป็นสามตัวหรือตีเป็นสองตัวบัดนี้พ่อ
สิตีเป็น3ตัวให้
สามตัวเลย
ให้2ชุด
อืม
สิตีเป็น3ตัวให้2ชุดเลขคำฝันเมื่อคืนนี้
บัดนี้คันสิมาเว้าแล้วนี่ระหว่างเลขฝันเนาะ
แม่น
ระหว่างเลขเฮาฝันกับเลขคำนวณนี่งวดนี้ มีแนวโน้มไปทางไหนเอียงไปทางไหนหน่อยหลายจังไดบัดนี้หมายถึงว่าใจเฮานะ
ใจบ่
ครับ
ใจนี่ ตามจริงแล้วมันก็ต้องไปถ้าคำนวณพุ่นแหละ
ไปทางคำนวณ
เพราะว่าคำนวณนี่คำนวณออกมานี่ มันยากที่สิพลาด เลขฝันนี่
อืม
ถ้าหากว่าฝัน
ครับ
คันมันฝัน
ครับ
อีหลีเอาหรอนี่แต่ความฝันเมื่อคืนก็ว่าฝันคักอยู่ดอก
ฝันคักย้อนมือขึ้น
ฝันคักอยู่
มันก็บ่แน่เด้ล่ะพ่อ
ก็บ่แน่
เพราะมันมีบนมีล่างแม่นบ่ล่ะเออมันมีบนมีล่าง
มันมีบนมีล่างแต่ว่าเลขคำฝันเมื่อคืนนี่มันสิเป็นบนเด้อ
อืมเป็นหยัง
เอ้า
เพราะว่า
คือเขามั่นใจว่ามันสิเป็นบนพ่อ
มันเป็นบนมันจะบ่คือเลขคำนวณไหม ก็สิว่าเป็นบน
โอ้แต่เก่าคันฝันมันมักเป็นบนซะบ่
เพราะว่าเลขคำนวณนี่มันสิมักลงล่าง
อืม
ก็สิว่าคันบ่มีอยู่ในจุดนี้มันสิเป็นบนเด้
อื
ครับ
ม
มันสิเป็นลักษณะนั้น
เนาะ
เพราะว่าคันเลขคำนวณนี่ ส่วนมากสิลงล่างหน่อยที่สุดมันสิขึ้นบน
ครับ
และบาดเลขความฝันนี่เลขความฝันนี่คันมาบ่เข้ากับเลขคำนวณคือมันสิขึ้นบน
ครับ
อืม
มันสิเป็นจังซั่น
อ้อมันก็ดีปานนั้นตัวใดทั้งบนทั้งล่างไว้พ่อ
ก็ดีคือกันแม่นเลยจะให้เลข3ตัวนี่2ชุด
ครับ
2ชุด
อ่ะอันนี้งวดเก่าตัวนี้เนาะ
แม่นเอามาโชว์หลักฐาน
อี โอ้ DNA เก่า DNA เก่านี่พ่อว่างไว้นี่ว่างไว้นี่เดี๋ยวสิแพนกล้องลงให้
ใช่ไหม อ๋องวดที่ผ่านมาเนาะนี่เนาะ
FC เบิ่ง อ่าคันสิว่าถูกหม้องใดเพิ่นสิว่า เนี่ยเบอร์โทรพ่อแก่นก็อยู่นี่ล่ะคันอยากโทรกวนน่ะเราหลับอยู่ยังคืนเราบ่หลับบ่นอนดิ
แม่นมีผู้โทรมาก็ให้
58 ตรงๆเลยตัวนี้
แม่น
บ่ต้องกลับ
คือมากำ
บ่ต้องกลับยังไง
มา
58
ให้ตัวแรกก่อนหมู่เลย 58ตัวเริ่มแรกก็บอกอยู่ว่าเลขงวดที่แล้วมานี่เลขจะบ่สูง
ครับ
ก็นั่นไปได้
ครับ
ต้อง58สูงกว่าหมู่
ครับ
เพราะว่า19มันก็บ่สูงเนาะ
ครับ
มันเลขสูงกว่าหมู่คือ58
อืม
แต่เลขงวดสิมานี่ ก็บ่สูงเด้
ครับ
บ่สูง
ทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่ครับบ่สูง
ทั้งบนทั้งล่างเลขจะบ่สูงเด้
อืม
อ๋อ
งวดสิมานี่ก็บ่สูง
นี่เบอร์โทรก็อยู่นี่เด้อ FC เอ้ยเบอร์โทรพ่อแก่นก็อยู่นี่ล่ะผู้ใด สิโอนค่าปากกาค่าหมึกประกงปากกาที่โทรมาหาผมน่ะ ก็จะติดต่อเพิ่นโลดนะครับติดต่อเพิ่นโลดถามกันเอาเองโลด สิให้ ในส่วนใดกันก็ได้ ครับ บัดนี้เฮาก็สิมาเว้าเรื่องฝันก่อนบ่พอคือจังได
เอาเรื่องฝันก่อนบ่
เอาเรื่องฝันก่อน
เอาเรื่องฝันก่อน
เอาความฝันก่อนล่ะครับเนาะ
เอาฝันก่อนเพราะ
เอา
ความฝัน
ว่า
ฝันก่อน
ก่อนนะ
จังสิได้เขียน3ตัวอยู่ข้างบนเลยเนาะ
ครับ
ครับเอา
แม่นแม่น
เอาแต่ว่าความฝันสิให้เว้าความฝันนี่มันฝันลามกอีหลีเด้
ฮะ
มันฝันลามกอีหลีเด้
โอ้อย่าฝันอย่าฝันถ้าเอาตีเป็นตัวเลขเลยซะผมคนอ่อนไหวเด้อ่อนไหวเด้
นั่นล่ะสิตีเป็นตัวเลขให้เลย นั่นก็ถึงได้ว่าอยู่
อืม
แต่ว่านี่ล่ะจังได้บอกว่ามันจะเป็นเลข
อืม
มันจะเป็นเลขเพราะว่ามันฝันลามก
ปัจจุบันเบิ่งรายการเลขนี่ว่ามันเบิ่งหนังเอกเนาะปัจจุบันอีกโอ้ยยากอีกละ
แม่ นนี่ล่ะ เอ้าคือว่าไปเอาเลขคือว่าเป็น
อืม
ขอเลขเป็นหยังคือมาได้ ก็ฝันแบบลามกจังซี่เห็นบ่
เออ
มันบ่ เอาเป็นว่าตัวนี้เอาไว้เนาะ
ครับผม
ตัวนี้เอาไว้
อ่ะตัวนี้เอาไว้เอ้าเฮาก็เฮ็ดตัวใหม่บัดนี้
ตัวหลักฐานตัวเก่าแล้วบัดนี้
ว่าพูดฝันเนาะฝันจะแต่ขึ้นใดล่ะพ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่แหละ
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่
สดๆจริงๆเลยตัวนี้
สดๆร้อนๆเลย
โอ้โห
ฝันเมื่อคืนนี่สดๆร้อนๆเมื่อคืนนี่สดๆร้อนๆจะตีให้เป็น
อืม ตีมาเลย
ตีเป็นเลขหลักฐานไปเลยเนาะ
ครับผม
อ้าว4 0 4นี่คือเลขความฝัน
อื
แล้วตีไปอีกอย่างหนึ่งจะเป็น4
ม
2 4จะเป็นไปได้สองอย่าง
ขีดกั้นไว้นะพ่อขีดกั้นกลางบ่ขีดกั้นกลาง
นี่ ขั้นกลางเนาะขั้นกลางเนาะ
มันสิเป็นเลข6ตัวนะ
เอาสิ
ครับผมครับ
วงเล็บไปเลยคือนี่คือเลขความฝันได้นี่เด้อ
ครับผมอันนี้เลขความฝันพ่อแก่นครับ
เลขความฝันให้สองชุด
ครับผม
บาทนี้เลขหลักของเฮาได้บาทเด้อ
บาดนี้มาเลขหลักเลขคำนวณเฮาบาดนี้
อันตัวนี้อันนี้คือเลขฝัน
ครับ
เลขฝันนี่ บ่หนีสี่ คันตามเลขฝันนี่ให้ซื้อเป็นเลขบน
มันก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าหนึ่งมันบ่มาโดนแล้วเด้
เป็นไปได้ แม่นแต่งวดนี้
นั่น
เนาะตามเบิ่งมานี่ว่า
ครับผม
เลข อาจารย์ได้ๆเพิ่น มั่นใจศูนย์นี่ แต่คิดจริงแล้วนี่ศูนย์มันบ่มีเด้แต่ว่าแม่นแต่ว่าเพิ่นมั่นใจศูนย์กันแล้วแต่เพิ่นบาดนี้ความฝันก็เลยตีให้แล้วว่าคันศูนย์มาได้คือมาบน
งวดนี้น่ะ อืม โอ้
ศูนย์มาได้คือมาบนก็เลยบอกว่าเอา มาก็มาบนก็คือมาตัวนี้
ครับ
บาดนี้ เลขคำนวณเนาะ
เลขคำนวณ
2 พฤษภาคม 2565เขียนไว้แล้ว
ครับ
เลขคำนวณหลักของมันเด้อ
ครับ
หลัก10ก็คือ9เด่น 9 เด่น9เด้อ
เดือนเก้างวดนี้ก็ได้
ให้ไป เด่น9 เลขคำนวณเด่น9เป็นหลัก10
อืม
เด่น9เป็นหลัก10หลักหน่วย หลักหน่วยจะเด่นตัวอะไรบ้าง หลักหน่วยจะเด่น3
เด่นสาม
3งวดนี้
เด่นสามเนาะ
เด่น3เด้อ
ครับผม
เอา เด่น 3 <coughs> เด่น9กับ3
อืม อืม
ลักษณะเดียวเก่าคือเก่าล่ะลักษณะเดียวกันคือเก่าแบบว่าถ้าหากเพิ่นมาตรงๆก็คือตัวเด่นเนาะเด่นหน่วยกับเด่น10ตัวนี้ให้หลัก10ตัวนี้ให้หลักหน่วย
93 ครับผม
ตัวนี้เด่นเป็นหลักหน่วยตัวนี้เด่นเป็นหลัก10ขันมาตรงเดียวคือว่า9 3เม็ดเดียว
ครับผม
หลักหน่วยหน่วยเขียนไว้เลย
อืม งวดวังหนึ่งนี่ว่านไปนั่งคำนวณอยู่สนามบินน้ำวันนี้ไหม
ว่า
อืม
10ตัวนี้10
หน่วยเป็น อ้าว
10
อ้าวหมึกบ่มีหมึกสีน้ำเงินบ่พ่อเอาสีน้ำเงินเขียนนะมันบ่เห็นเลยไหม
ว่ามันเป็นไง
บัดผ่านไฟผ่านกล้องแล้ว เดี๋ยวนี้
จางแม่นบ่
โอ้ยสีมันจางหลาย
เอาเขียนทับไปโลดว่า
เขียนทับเลยครับเขียนคือเก่า
เขียนทับว่าไปหยังเนาะ
ครับผมครับครับ
ครับ เขียนทับสีแดงไปโลด
เอาบาดนี้ ถ้าหากมันมาตัวเดียวคือตัวนี้ให้วิ่งเลยนี่
ครับ
วิ่ง9วิ่ง 3 นี่คือวิ่
ครับ โอ้
งได้คือเมื่อกี้นะงวดพันเมื่อกี้นี่ให้วิ่ง5ให้วิ่ง 2 วิ่งสักหากวิ่ง2ถ้าหากว่าเพิ่นมาแล้วก่อนมันจะเป็น5
ไม่วิ่งหาก็วิ่งสอง
2คืองวดที่แล้วมาบอกไปแล้วเนาะ
ครับ
งวดนี้คือกันคันเพิ่นมาน้ำกันเพิ่นจะมา9 3เม็ดเดียวแต่ว่าเพิ่นบ่มาน้ำกันก็ได้เว้าอยู่บอกว่าบ่มาน้ำกันจักเทีย
อืม ครับ
ยากที่สิมาน้ำกันคันเพิ่นมาน้ำกันนี่คือ9 3เม็ดเดียวคันเพิ่นบ่มาน้ำกันคู่ของเพิ่นสิมีตัวใดนั่นเอา
ครับ
เบิ่งไปคู่ตัวนั้นคู่ที่ของเพิ่น จับคู่ให้
ครับ
3เพิ่นบ่มาน้ำกันเพิ่นจะมีคู่กับตัวใดบ้าง
ครับ
คู่ของเพิ่นจะมี98
98 อืม
เม็ดแรก 96 95 92
9
91
91
จะไปตามแถวของเพิ่นเด้อ
ครับผมครับ
มันอยู่ที่เขตที่เราว่าหลัก10กับหลักหน่วยเฉยๆและบาดนี้3จะเป็นตัวใด83
ครับ 83
63
63
53
53
23
23
13 จะมาลักษณะเดียวกัน
13
เพราะว่า93นี่คือเด่นให้แล้วแต่ว่าต้องเขียนไว้คือเก่า
ครับผม
อ้าว93มันจะเต็มไป
อืม
สู่ของมัน
ครับ
นี่เป็นหยังช่วงนี้ ก็คือต้นงวดอยู่เนาะ
ครับ
ครับฝันกับฝันแค่เมื่อคืนนี้ก็เลยตีให้ไปแล้วให้เป็นเลข3ตัว404แล้วก็424
อืม เลขคำนวณบ่ติด4
บ่ติดสี่
แต่เลขฝันติด4เนาะ
เลยบอกว่ามันไปสู่แนว
ครับผม
เลยบอกว่ามันไปคนละที่เหมือนกับเลขคำนวณ
ครับ
บาทนี้ ช่วงนี้ ชอบตัวไหนอยู่ในนี่เอากาถีกหรือบ่ถีกก็แล้วแต่ความชอบเนาะ
มันธรรมดา
เพราะว่ามันยังต้นงวดมันยังบ่ทันฝันเกี่ยวตัวนี้มันไปฝันเกี่ยวมันไปอย่างอื่น
ครับ
ถ้าหากว่าโค้งสุดท้ายมันก็เป็นอีกข้อนึง
ครับ
ขั้นงวดที่แล้วมาเลยขันมาโค้งสุดท้ายจะกาให้เลย58เลยเม็ดเดียวเลย กับ 57ตัวรองเท่านั้น
โอ้ย
แต่ถ้าโค้งมาโค้งสุดท้ายแต่ว่าบ่เห็นกันเด้อเพีย
ครับ
เนาะ มันก็ธรรมดา
มันบ่เห็นแล้ว
เนาะ
มายามใดพอแก่นเฮ็ดอยู่ไสเฮ็ดงานเพิ่นว่าปูกระเบื้องเพิ่นว่า
บาทนี้ ตัวติดเก้า
ก็มานั่งนี่มือ
ตัวติดเก้า
เออ
จะให้เด่นคือตัวไหนเอาจะให้เด่นเด้อบัดเด้อตัวติดเก้าจะชอบมาก
เออ
เอาชอบมากเด้อจะวงให้ซ้ำนี่
95มันบ่
โอ้ชอบมาก 95อันบ่
แมน 95และ92 เด้อ
เออ
เอาให้สองคู่
เออ พอผู้ใหญ่ก็มาพอดีมานั่งให้สัมภาษณ์นำกันนะเปียงพอผู้ใหญ่
ด้านเก้า ด้านเก้าเนาะ
อย่าสัมภาษณ์
และบาดนี้
มันสิมาหลายตัวโพดเป็นสัมภาษณ์
เออ
ด้านที่ ติดสอง ติดสามนี่ ชอบตัวไหน
มีกันนะ
ครับ
ติดสามนี่ก็ชอบ
อืม
83
83
83 เด้อ
ติด3 มัก83
83แล้วก็83แล้วก็5โอ้ย23
23เนาะ อืม
23ชอบสองตัวนี้ในช่วงนี้เนาะ
เนาะ ครับ
วงให้ ลงไปให้
อืม
จะมัก
อืม
83และ23 ในช่วงนี้
ครับ
แต่ว่าขันช่วงโค้งสุดท้ายขันฝันเกี่ยวนี่ก็
นี่บอกอย่าให้เด้
จะค่อยว่ากันไหม
โอ
อเด้อมันสิซักตาย้เด้อ
เอา
โอ้เดี๋ยวเห็นเลขตัดหลายตัวอยู่ไอ้ป่านนี้เนาะ เนาะพอเนาะ
มันมีตัดอยู่แต่ว่าบ่เว้าซื่อๆงวดที่แล้วนี่งวดที่วางหันผ่านมานี่
เออ เออบ่ต้องเว้า ครับ
ก็บอกว่าเอ๊ะผู้ใดบอกว่ามีเก่า ล่างนี่มันมาบ่ได้คันมาได้คือมาบนอย่างเดียว
อืม
ล่างมาบ่ได้เด็ดขาด เก่านี่
ครับ
มันจะมาตัวอื่นแต่ว่ามาบนนี่บ่ได้ห้ามมาได้
มาได้
มันเลยมาบนอีหลี
เออ
แต่งวดนี้มีอยู่แต่ว่าบ่เว้าดอก
เออ
เว้าคือว่า คันเว้านี่คือสิว่าโอ้ย
คือสิฟันโพดติ
คือสิฟันโพด
เออ
เลยบ่เว้าคือเก่าแต่ว่าคิดอยู่ในใจอยู่ว่ามีอยู่
ครับ ครับ
ในนี่แหละ
อืม
เอา
ให้ตัดนำเลยเด้อ
เอา
13กับ91นี่ตัดซะ ตัดเออ
แม่น
เออ
แม่นแม่นแม่น
งวดวันหนึ่งบ่มาเว้ย
เออ
ไปป้าไป
นี่ เออแม่น เอา
919กักนี่แหล้ว
เออเออนั่นเห็นบ่
นั่นล่ะ นี่ล่ะตัวที่สิออกให้แต่ว่าบ่ออกเอาไว้นี่ละ
ครับกะเทียผู้ผมมักสิไปผิดใจเพิ่นซะ
เออ แม่นแม่นสิผิดใจผู้เพิ่นมักเออเวลาเขาปล่อยไปผิดใจผู้เพิ่นมักอีหลีเด้
เออนั่นเห็นบ่ ครับ
เอา
เนาะ เอาสั่นตัวเนาะ
ทุกอย่างเออเออก็เอา
โอ้ยมื้อนี้ก็มากวนแรงกวนง่ายพอแก่นมื้อนี้ก็ได้เพิ่นกำลังสิหาข้าวหาปลากินกัน
เออเออบ่
มากวนเพิ่นพอดี
นั่นล่ะมันจังเป็นขนมปัง
อืม
ขันมากกับเว้นขันมากกับเว้นก็บ่เห็น
เออ อืม
เออก็บ่เห็นก็ยาก
ก็เลยได้มาคำๆจังซี่ล่ะ
ไปทำงาน เออธุรกิจ
ครับผม
ยากทำงานทำการ
พอแก่นก็บ่อยู่บ่เซานี่แนวสร้างเนาะ
เออ ก็ธรรมดา
ให้ว่าติ่งคิงกับปูกระเบื้องเลิกๆมาว่าเฮ็ดหยังกองแกงแกงลุกขึ้นมาปูกระเบื้อง สร้าง
<coughs>
หาสันเอาจังกระรบกวนพ่อซ้ำนี่เนาะพ่อเนาะ
เอา เออเออ
ขอบคุณพ่อหลายๆครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เอาสาธุสาธุให้โชคดีโชคดีสุขสุขคน
ครับ